ครับสวัสดีครับผมวันนี้ มา ผสมอาหารวัวครับให้กินกล้วย ไปดู กันเลยครับ ตอนแรกก็ใส่กล้วยนะครับ สับ แล้ว กับน้ำตาล ราด ถ่ายคนเดียวครับ แล้ว รำครับ รำ คนหน่อยครับ ใส่ไปเลย กินดีครับ วัวกินดี วัวอ้วนครับ ดูนะครับ ทำเหมือนกันนะครับผมมีอยู่5ตัวนะครับ และอีกตัวหนึ่งนู่น รู้ว่าจะมีอาหาร ให้กินกล้วยแล้วไม่กินหญ้าแล้วยืนมองแล้วตอนนี้ อีกตัวหนึ่งอยู่นู่นครับ ครับ เดี๋ยว มาดูตอน ให้กินนะครับว่ามันจะกิน ดีขนาดไหน แค่นี้ก่อนนะครับ